สองล้านสองแสนกว่าวิวครับ หน้าตาโง กับพ่อผู้โต ว่าถือสวมเขา มันจบลงแล้วในคำว่าเรา เธออาจมีเขา ตอนเราจากกัน หักแปรลงแปรตา เหตุดีสำได้ ก็ยังเลือกมัน เอ่ยคำลาด้วยข้อความสั้นๆว่าความสัมพันธ์มันไปต่อบ่ได้ สิให้มันจบแบบใด ถึงอีใส่ใจอายคักแท้ลา คำเมาว่าฮักฮักกันสัมมาแม่นคนหรือมาเคยจ้า ฉี่ไม่มาหอ น้องก็ยอมให้อายคนดี แอบแลนน้ำเขาทีขันสิจบโอ้หลบหลอกเพียงบ่ได้เลยพระเจ้าส่วนซานส่วนซานอยู่เอ้า มือเจ้ากินดอกไอ้สิหอใส่งานว่าผู้หญิงคนนั้นเคยทำให้เสียใจเคยตัวเคยตบเคยแอบไปมีผู้ไม่เคยเป็นคนหลายใจหักไผบ่หักจริงสิสาบสิแสงให้เจ้าถือเขาทิ้งเพราะในชีวิตจริง มันจบบ่เทดอกเด้อ มาตัวแต่อาย สุดท้ายไปมีคนใหม่ สุดท้ายมันก็จบแบบว่าเท่นี่ละ ถือว่าเป็นปรากฏการณ์ใหม่ของสาวน้อยเพชรบ้านแพง กับศิลปินสาวน้อยวัย สิบหก ปีจากศรีสะเกษครับสาวน้อยมหัศจรรย์ สิบหก ปีนะคือผู้ใดครับ ผู้ใดก่อผู้ใดก่อ ส่งให้บนเวทีครับ กับศิลปินธิดาลำเพลินดาวรุ่งอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ค่ายเพลงลำเพลินอินดี้เรคคอร์ด หนึ่งวันห้าแสนวิวครับ สิบล้านวิวในขณะนี้ กับซิงเกิลแรก หอบฝันมาหลังห้าน
สวัสดีค่ะ น้องอิงเพชรบ้านแพงค่ะ เป็นตา ดำดำก่อนวุฒิมสามจบกศน ภา จำคือหน้าแม่พ่อกับน้องที่ยังลำบาก ออกเดินตามฝันเพื่อหวังสักวันให้คนที่ฮักได้มีที่พึ่งที่พักมีชีวิตดีกว่านี้ ต้นทุนที่มีคือใจดวงนี้อยากเป็นหมอลำจึงทำเก็บทุนมสามอยากนำเสียงใจที่ บอกคำความฝันพร้อมทำทุกงานในเส้นทางนี้ตักสุนเก็บหาเก็บมี ขอเพียงได้อยู่ในวง หอบเอาความฝันมาจบอยู่หลังฟ้า เหมือนฟ้าบันดาลพาฝันเมารถมาส่ง ที่ได้พบพ่อ กับพ่อผู้หัวหน้าวง ดีใจ คงยืนงงพ่อหัวหน้าวงรับเอาวงหมอลำ หัวหน้าพันถามอีลาพอลำพอลองได้บ่ ตอบไปพอได้ พอแต่ว่าบ่เก่งคือล้างถ้วยล้างสา บ่คิดว่าพอเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำๆให้เรียนร้องเรียนฟ้อนก่อนลำเพิ่นว่าลังเทื่อมี เอฟ ซี นำเขา สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวอุดรสุขุสุขคนค่ะ ขอเสียง เอฟ ซี สาวหน่อยนะคะ
เมื่อนี้ขออนุญาตให้ลูกสาวยืนรับมาไล่เด้อพี่น้องเด้อนะครับเพราะคนข้างหลังมองไม่เห็นนะครับ
พร้อมกันนะคะ หอบเอาความฝันมาจบอยู่หลังหาน เหมือนฟ้าบันดาลพาฝันเมารถมาส่ง ที่ได้พบพ่อ กับพ่อผู้หัวหน้าวง ดีใจ คงยืนงงพ่อหัวหน้าวงรับเอาวงหมอลำ หัวหน้าพันถามอีลาพอลำพอลองได้บ่ ตอบไปพอได้ พอแต่ บ่เก่งคือล้างถ้วยล้างจาน บ่คิดว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำดำที่เรียนร้องเรียนฟ้อนก่อนลำเพิ่นว่าลังเทื่อมี เอฟ ซี นำเขา กราบลงตักลุงป้า ให้ไปเชียร์ลานสาว หอบฝัน มาลัง หาน หอบเอาผ้าฝัน มา จอบอยู่หลัง ห้าง เหมือนฟ้าบันดาล พาฝันเมารถมาส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อผู้หัวหน้าวง ถึงดีใจ ผมยืนงง พ่อหัวหน้าวงรับเข้าวงหมอลำ เสียงปรบมือสุดๆค่ะ ขอบพระคุณสำหรับเสียงปรบมือนะคะ
ขอบคุณทุกแรงเชียร์แรงใจครับนี่คือซิงเกิลแรกนะครับในชีวิตเธอนะครับหอบฝันมาหลังหันจากกอตะไลเองเมื่อนี้มายืนเมืองอยู่ข้างหันพร้อมนะครับผู้เสียง
ยาวเลยเด้อลูกเด้อพอจีบสาวจากบาทก่อน
ผู้ โอ้ย
ผู้สาวทุ่งฝนแต่ผู้งาม
ขอบคุณพ่อทนายเอนะครับผู้ประพันธ์เพลงมายืนให้กำลังใจลูกสาวอยู่นี่ขอบคุณพ่อโจนะครับโปรดิวเซอร์เจ้าของค่ายลำเพลินนิดเล็กก่อนและสิ่งที่เรื่องอะไรต้องขอบคุณจากใจแฟนเพลงพี่น้องที่เบิ่งอยู่ทั่วโลกขณะนี้และแฟนเพลงพี่น้องชาวจังหวัดอุดรธานีและทุกๆไกลๆที่ตอนนี้สิบกว่าล้านวิวแล้ว
ค่ะ
นะครับกับงานเพลงนี้หนึ่งวันหนึ่งล้านห้าแสนวิวติดหนึ่งมาแรงห้าวันนะครับและอีกหนึ่งผลงานเพลงที่ยิบยืม